อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน เหรียญเสมาหลังรอยนิ้วมือ รุ่นแรก บารมีจิตตคุตโต หลวงปู่ประเสริฐ สิริคุตโต วัดป่าเวฬุวันอรัญญวาสี จังหวัดอุบลราชธานี คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดที่เหรียญกันนะครับ กล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะซีลเดิม คนที่เช่าบูชาไปจะได้พระแบบซีลเดิมๆแบบนี้ เป็นรายการที่ สิบสอง เนื้อทองเหลือง เป็นแบบนี้เลยนะครับกล่องที่แกะซีลออกมาแล้ว จะเขียนว่าเสมาบารมีจิตตคุตโต กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ หลวงปู่ประเสริฐนะครับ เป็นศิษย์ของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต แล้วก็ยังเป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงปู่จื่อนะครับ จังหวัดชัยภูมิ และท่านก็ยังเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงด้วยนะครับ พระชุดนี้พระอาจารย์ต้อมให้มวลสารมาใส่ด้วยนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง หลวงปู่ประเสริฐ เป็นเนื้อทองเหลืองสวยงามมาก ก็เป็นเหรียญเสมา ตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงปู่ประเสริฐนั่งสมาธิเต็มองค์บริเวณด้านล่างจะเป็นเลขโค้ดนะครับ เป็นเลขโค้ดไทย ต่อเป็นเลขโค้ดไทยนะครับ รูปทรงเหรียญก็เป็นเหรียญเสมา เนื้อทองเหลืองเราเปิดให้บูชาอยู่ที่เหรียญละสี่ร้อยบาท จองมาได้แค่รายการเดียวนะครับ คือรายการที่สิบสอง เพราะตอนจองเนี่ยคนแย่งกันนะครับ ได้มารายการเดียว อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญจะมีฉายาของหลวงปู่ผางก็คือจิตตคุตโต อยู่ด้านบน ตรงกลางก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ รอยนิ้วมือของหลวงปู่ประเสริฐ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่มีการประทับรอยนิ้วมืออยู่ที่เหรียญ หลวงปู่ประเสริฐเมตตาประทับรอยนิ้วมือไว้ให้นะครับ และมีโค้ดเฮงอยู่ ด้านซ้าย ด้านล่างก็จะเป็นฉายาของหลวงปู่ประเสริฐนะครับ สิริคุตโต อายุวัฒนมงคล หกสิบแปด ก็คือปีนี้นะครับ หลวงปู่ประเสริฐมีอายุ หกสิบแปด ปี ตอกโค้ดทอทหารก็คือเป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้คือด้านหลังเหรียญ มันก็จะเป็นพวกลายกนกนะครับ สวยงาม เนื้อทองเหลือง ประทับรอยนิ้วมืออยู่ด้านหลัง ด้านข้าง เปิดให้บูชาเหรียญละ สี่ร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยงาม ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ